เมื่อละจากจากอาราลาดาบสอุทกาดาบสแล้วปุ๊บแล้วในยุคนั้นคนเขาทำอะไรกัน ก็บำเพ็ญทุกกรกิริยาแล้วก็บำเพ็ญอะไรอีกมากมายนัก ช่วงนี้แหละบาปกรรมให้ผลอย่างรุนแรงแล้ว บำเพ็ญอย่างอุกฤษ ให้สังเกตดูนะ ตั้งข้อสังเกตไว้สำหรับบุคคลที่ฝังอัธยาศัยที่จะเป็นพุทธเจ้า แปลว่ามีสัมมาสัมโพธะ สัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย เป็นจุดหมายค่อนข้างชัด เวลาไปทดลองอะไรแล้วเนี่ยจะไม่ดิ่ง ซึ่งผิดกับพวกเรานะครับ พวกเราเนี่ยที่ไม่ได้สั่งสม โพธิไว้ในใจอย่างแข็งแรงเนี่ย อันตราย ถ้าไปเสพติดผิดแล้วมันผิดแบบกลับตัวไม่ไหว คือจะทุ่มมันทุ่มผิดเนี่ยมันทุ่มสุดตัวแต่เวลาทุ่มถูกนี่ลังเลสงสัยสังเกตดูนะ เวลามาสิ่งที่ถูกปุ๊บจะสงสัยลังเลอยู่นั่นแหละแต่ถ้าอะไรผิดแล้วค่อนข้างที่ ทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วมันทุ่มแบบไม่มีข้อกังขาเลยเนี่ยเนี่ยแปลว่าเราไม่มีตัว โพธิ ญาณะหรือตัวญาณปัญญาทั้งหลายเนี่ยฝังไว้ในอัตเป็นอัธยาศัย แต่พระโพธิสัตว์เวลาท่านบำเพ็ญ ทุกขกิริยาเนี่ยเห็นได้ชัด อุกฤษมาก เนื้อและเลือดเหือดแห้งหายไปเหลือแต่หนังเอ็นกระดูก ก็ตามทีอันนี้อันนี้เป็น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 จุดสำคัญเลยในทางพุทธศาสนานะคำว่าองค์สี่เนี่ย เนื้อและเลือดองค์ที่หนึ่ง หนังองค์ที่สองเอ็น องค์ที่สามกระดูกใช่ไหมองค์ที่สี่เนี่ย เขาเอา เอาองค์สี่เนี่ยเป็นข้อวัดว่าถึงเนื้อและเลือดจะหมดไปเหลือแต่หนังเหลือแต่เอ็นเหลือแต่กระดูกก็ตามที่ ถ้าตนเองยังละบาปไม่ได้ไม่ยอม ใช่ไหมจะเป็นบาปเก่าทุจริตเก่าอกุศลกรรมเก่าทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ไม่ปล่อยให้เกิด ถึงแม้เนื้อมันจะแห้งไปแห้งไปแห้งไป ถ้ายังละบาปไม่ได้ไม่สน เหลือแต่หนังเหลือแต่เอ็นเหลือแต่กระดูกก็ตามทีเนี่ย ไม่สนแล้วมันจะพังไปมันจะหมดไปไม่สนทั้งนั้นต้องละบาปไม่ได้ไม่ใช่บนเนื้อมันเริ่มหมดไปหมดไปโอ้ไม่ไม่ยอมจำนน ยอมจำนนทำบาปดีกว่าไม่เลย แม้การเจริญกุศล กุศลความดีก็เหมือนกันเนื้อและเลือดจะเหือดแห้งหายไปท่านก็ไม่หยุดสังเกตดูพระโพธิสัตว์เนี่ยเนื้อก็หมดไปเลือดก็ เนื้อหมดไปหนังก็หมดไปเอ็นก็เหลือแต่หนังเหลือแต่เอ็นเหลือแต่กระดูกแล้วเนื้อหมดแล้ว เหลือเลือดยังมีอยู่ ตอนนั้นมารมากระซิบบอกว่าให้พอ เพราะว่า ท่านจะเพียรไปไปทำไม หนทางที่บรรลุด้วยความเพียรก็ทำได้ยากว่างั้นเถอะ ทำไมไม่กลับมา ทำบุญ ทำไมไม่กลับมาทำบุญภาษาแต่ก่อนก็บูชายัญน่ะ ยันของเขาก็คือเป็นไปในวัฏฏะทำไมไม่มาทำบุญแล้ว เมื่อทำบุญก็สามารถไปดีๆเพราะภูมิที่ดีก็มีเยอะ ได้เสวยความสุขที่ดีอลังการะอีกมากมาย พระโพธิสัตว์ก็ตอบโต้กับพญามารบอกว่าดูก่อนมารผู้มีบาปผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของคนประมาท ท่านจะมาเกลี้ยกล่อมเราทำไม ทำไมท่านไม่ไปเชิญชวนกับบุคคลที่ต้องการบุญเราไม่ต้องการบุญ นี่ประกาศยืนยันบอกว่า เราไม่ต้องการวัฏฏะ เราไม่ต้องการผลของบุญที่เป็นไปในวัฏฏะ ถ้าพูดถึงในหลักการก็คือว่าวัฏคามินีกุศลเนี่ยก็วิวัฏคามินีกุศลเนี่ยกุศลที่เป็นไปในวัฏฏะเนี่ยเป็นบุญ แต่วิวัฏคามินีกุศลเป็นกุศลที่ ตัดวัฏฏะเนี่ยอย่าว่าแต่ อย่างอื่นเลยนะ ถามว่าแม้อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย เมื่อประชุมแล้ว ประชุมอริยมรรคมีองค์แปดแล้วก็ไม่แบกอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย ขึ้นฝั่งใช่ไหม ยังต้องทิ้งเลย อุตสาหะเพียรสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ จนถึงสัมมาสมาธิเนี่ย จนสามารถ ประชุมเป็นมรรคสมังคีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะประชุมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เป็นพระอรหันต์ได้สัมผัสพระนิพพานแล้ว พอจะเข้าอนุปาทาปรินิพพานท่านแบกอริยมรรคไปด้วยไหม ทิ้งเห็นไหมเนี่ย ฉะนั้นบุญในระดับโลกุตระยังไม่รับเลย ที่เป็นตัวสังขารธรรม มันยังเป็นทุกข์อยู่ มันยังมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ใช่ไหมแล้ว ท่านไม่เอา อย่างเนี้ยเราจะเห็นชัดว่าแม้แต่มารมาเกลี้ยกล่อม ท่านก็บอกว่า ท่านบอกว่าแม้ขนาดว่าเลือด แม้ขนาดว่าเหลือแต่หนังเหลือแต่เอ็นเหลือแต่กระดูก ผายผอมเพียงนี้ ต่อให้ ท่านบอกลมไม่สามารถจะพัดเลือดของท่านให้หมดแห้งหายไปได้เลยยังมีเลือดวิ่งอยู่นะ ธาตุลมยังไม่สามารถกำจัดเลือดในกายที่เหลือแต่หนังเหลือแต่เอ็นเหลือแต่กระดูกได้เลยครับ ถ้าเราดูปางบำเพ็ญทุกขกริยาจะเห็นภาพชัด นี่แปลว่าเลือดยังแล่นได้อยู่ถ้ายังไม่แล่นอยู่แปลว่าเน่านะ ข้อมือ ต่างๆเนี่ยมันจะเน่า ท่านบอกว่าถึงแม้ จะทำให้เลือดมันเหือดแห้งไป ท่านก็ไม่หยุดความเพียร ท่านว่างั้น แล้วท่านบอกว่าขนาดนี้ท่านเพียรอุกฤษขนาดนี้ จนเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกเนี่ย เนื้อและเลือดจะเหือดแห้งหายไปเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกเนี่ยแต่ใจของท่านไม่เคยเศร้าหมองเลย อันนี้อันนี้นี่ สุดยอดมหาบุรุษนะ ใจไม่เคยเศร้าหมองสติไม่เคยเลอะเลือน ความเพียรไม่เคยหยุดหย่อน ว่างั้นเถอะ สมาธิไม่เคยฟุ้งซ่าน สติยังกำกับอะไรได้ชัด ปัญญายังคมกล้าอยู่ นี่ ท่านก็เลยบอกแก่มาร ผู้มีเป็นเผ่าพันธุ์คนประมาท ผู้มีบาปเนี่ยเผ่าพันธุ์ของคนประมาทเนี่ยท่านจงดูเรานะ เราจะต้องเป็นสัตว์ที่บริสุทธิ์ให้จงได้ท่านจงดูเถอะให้คอยลุ้นไว้ว่างั้นเถอะ ค่อยๆลุ้นเนี่ยเราต้องเป็นสัตว์สะอาดจากราคะโทสะโมหะเราต้องทำกิเลสให้นิพพานได้อย่างแน่นอน อันนี้เป็นการยืนยันอย่างนี้เลยนะ เออฟังแล้วมีกำลังใจไหม ฟังแล้วมีกำลังใจว่าเออต่อไปเราจะต้องเป็นสัตว์สะอาดแน่นอน เวลาความโลภมากระซิบบอกเราบอกว่าไม่ต้องมากระซิบ บอกว่าท่านจงดูเราไว้ สักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นสัตว์สะอาดแน่นอน โทสะก็ดีโมหะก็ดีหรือบรรดาสิ่งล่อสิ่งเล้าทั้งหลายที่มาล่อ มาเป็นหลอกล่อเราทั้งหลายแล้วบอกฉะนั้นเราบอกว่าพวงดอกไม้มารที่มาหลอกล่อเขาไว้ บอกว่าหลอกล่อไม่ได้หรอก หลอกล่อคนโง่ได้ แต่จะไปหลอกล่อคนที่ปรารถนาฝั่งคือนิพพานไม่ได้ต้องบอกงั้น ไหวไหม ฉะนั้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายเหล่านี้ขัดขวางคนคนอ่อนแอได้ แต่จะขัดขวางคนที่ปรารถนาฝั่งคือนิพพานไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเป็นอย่างนั้นจริงไหม จริงไหมจริง ฉะนั้นเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องราวต่างๆเจอสิ่งยั่วยุอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเตือนจิตตัวเองบอกว่า หลอกลวงคนโง่ได้หลอกลวงคนอ่อนแอได้หลอกลวงคนไม่เชื่อมั่นได้ หรือว่าสกัดกั้นคนอ่อนแอได้สกัดกั้นคนเลอะเลือนได้สกัดกั้นคนฟุ้งซ่านได้สกัดกั้นคนไม่มีปัญญาได้แต่จะไปสกัดกั้นบุคคลที่ ปรารถนาฝั่งคือพระนิพพานไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าใครถึงฝั่งแล้วไปไปเล่นงานท่านไม่ได้ พวกเราเป็น พุทธบริษัทของบุคคลที่แกล้วกล้าอาถรรพ์แบบนี้ ถ้าท่านเลือกที่จะนับถือพระพุทธเจ้า ท่านต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะ ปัจจุบันก็เรียกเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอะไรฮะ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนอุดมการณ์ ปัจจุบันเขาเรียกเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดใหม่ ใช่ไหม ถ้าไปคิดอย่างเดิมๆไม่ได้ถ้าคิดอย่างเดิมๆยุ่งเลยแต่เนี้ย เราไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ต้องคิดอย่างพระพุทธเจ้าคิด พระองค์คิดให้ดูไง ไม่ใช่ว่าเอ๊ะพระเจ้าคิดแบบนี้เราคิดอีกอย่างเราก็ไม่ใช่สาวก ถ้าเราจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ต้องคิดให้สอดคล้องเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้าคิดให้สอดคล้องพระพุทธเจ้า ฉะนั้นอุปสรรคปัญหาใดๆไม่ใช่ปัญหา เออไม่ใช่มันเป็นปัญหาแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวสกัดกั้นเราได้แต่กลับกลายเป็นกำลังใจอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นพระเจ้าจึงบำเพ็ญทุกกรกิริยานี้เล่าเล่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ หลังจากนั้น เมื่อพระองค์ดำเนินไปถึงขีดสุดแล้วไม่ใช่ท้อ ให้สังเกตได้นะไม่ใช่ทำไปทำไปทำไปแล้วท้อ เหมือนพวกเราเนี่ย ที่พวกเราทำไปแล้วมันไม่ไหวที่เราหยุดเพราะเราอะไร ท้อ เราท้อนะที่เราหยุดเนี่ย เช่นนั่นจิ๋วจะไปเดิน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 ตากแดด ใช่ไหมพอจะลดความอ้วนสมมติ พอร้อนเสร็จร้อนมากๆแล้วท้อ นี่นี่ก็เรียกว่าเอาเอาทนไม่ไหวต่อความร้อนเลยท้อ ไปรดน้ำต้นไม้รดรดไปเหนื่อยท้อสมมติสมมติ ไปกวาดพอกวาดยังไม่ทันเสร็จหรอกแต่มันเหนื่อยแล้วท้อหยุดเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยเอาความท้อเป็นตัวสกัด แต่พระโพธิสัตว์ ไม่ใช่ที่ท่านทำไปทำไปทำไปแล้วเนี่ยท่านไม่ได้ท้อเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าหากเพียรไปอีกหน่อยแล้วลมหายใจขาด มันตายเปล่า ท่านรู้ทันทีว่าไม่ถึงขีดสุดของชีวิตแล้ว มันไม่ใช่หนทางการบรรลุ ท่านจึงหยุดไม่ใช่ท้อ ท่านแล้วบอกว่าถึงที่สุดของความเพียรแล้ว วิธีการปฏิบัติแบบ อัตตกิลมถานุโยคโยกเนี่ยไม่ใช่ทางดำเนินไม่ใช่ข้อปฏิบัติท่านจึงใช้คำในธรรมจักรเดี๋ยวเราจะวิจัยกันนะอัตตกิลมถานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสันนิโต ก็คือมันทำให้ประกอบทุกเปล่า ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์โสติผล ประโยชน์ตาเห็นก็ไม่ได้ประโยชน์เลยตาเห็นก็ไม่ได้ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานคือสิ้นทุกข์ก็ไม่ใช่ ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์โสติผล อนาริโย ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยะ ใช่ไหมอนาริโยไม่ใช่ทางดำเนินไม่ใช่ข้อปฏิบัติไม่ใช่หลักการ ไม่ใช่วิธีการของพระอริยะพระอริยะทั้งหลายคนที่จะ เป็นพระอริยะหรือจะดำเนินสู่ความเป็นอริยะห้ามทำ เขาไม่ทำกัน นี่จบเลยนะงานเนี้ย ไม่ใช่ท้อแต่ทำแล้วตาย แต่พวกเราเนี่ยเวลาทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่ใช่ว่า มันจะตายแต่เราท้อ เข้าใจไหม เราท้อเลยไม่ทำ มันต่างกันนะ พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ท้อ แต่เห็นที่สุดแล้วไม่ใช่ทางก็เลยหยุดทางนั้น ท่านเลยปิดเลยปิดฟึบ ปิดบัญชีการปฏิบัติมุมนี้ แกก็ย้อนกลับไป นึกถึงตอนเป็นเด็ก ที่นั่งใต้ต้น ว่า ยังปฐมฌานให้ตั้งขึ้นด้วยอานาปานะ ท่านฟึบขึ้นมาในใจทันทีว่า ไปเชื่อข้างนอกไม่ได้ แต่อัธยาศัยที่สั่งสมมาถูกแล้ว ย้อนกลับไป วิจัย ท่านทำร่างกายให้กลับอย่างเดิมไม่กี่วัน อันนี้ระดับ มหาบุรุษ ระดับมหาปุริสลักษณะที่ได้รับกำลังบารมีสิบสั่งสมมาอย่างดีก็เลยคุณภาพเต็มเปี่ยม อย่างพวกเราถ้าอดอาหาร เดือนหนึ่งสมมติ อด เดือนหนึ่งฟื้นเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ เพอเพอสามเดือน สามเดือนที่ไม่ฟื้นเนี่ย อันเนี้ยท่านใช้เวลาไม่กี่วันฟึบกลับคืนมาแล้วท่านก็ ฝึก ในที่สุดจริงๆท่านก็ได้อานาปานสติเป็นฐาน เข้าสู่ ตัวฌานสมาบัติทุกระบบ ชำนาญหมดเลย แล้วก็พัฒนาสู่วิปัสสนาญาณ อภิญญาจบแล้ว สมถวิปัสสนาญาณทั้งหลายท่านได้แล้ว ก่อนที่ตรัสรู้ เข้าใจไหม นี่เป็นไปแบบนี้ ฉะนั้นในวังที่ตรัสรู้ก็เหลืออย่างเดียวแต่เนี้ยสปายะอย่างอื่นได้หมดแล้วขาด อาวาสอุตุ ขาดอาหาร ได้อาหารสปายะจากนางสุชาดา แล้วก็หาอุตุต่อ หาอาวาสต่อก็ไปได้ที่ โพธิพฤกษ์ โพธิมณฑลก็เลยได้ทั้งอาวาสสปายะและอุตุสปายะได้สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ทรงบำเพ็ญและนั่งประทับตรัสรู้เมื่อท่านหาตรงนี้เจอ ก็ได้เหตุปัจจัยพร้อมภายนอกท่านก็ทำภายใน นั้นเวลา วัสดีมารมาปุ๊บ พญามารมาปุ๊บ ท่านก็ดึงบารมีสิบนะในบทพาหุงอ่ะมีทานบารมีเป็นอาทิ ทานบารมีศีลบารมี ลองคิดดูตอนที่ท่านให้ทานตอนเป็นพระเวสสันดร แผ่นดินยังไหว แล้วถ้าท่านว่าตอนที่ท่านไข้ควรบารมี ตอนที่ท่านไข้ควรบารมี สามสิบทัศตอนได้รับพยากรณ์จาก พระถีบังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่นดินไหวไหมไหวนั้นอย่าแปลกใจเวลาท่านดึงบารมีสิบแล้วมาหมุน แผ่นดินไหว มารแพ้ไหม แพ้หมุนแค่บารมีเดียวก็แพ้แล้วนี่หมุนสิบบารมีลองคิดดู ไม่ต้องพูดถึง อย่างเราลองหมุนดูที อะไรไหว หมุนไม่ลง หมุนไม่ออกหมุนบารมีไม่ได้แล้วท่องบารมียังไม่ได้เลย ลักษณะของบารมีก็ไม่รู้กิจของบารมีก็ไม่ทราบอาการปรากฏของบารมีก็ไม่เห็นเหตุใกล้บารมีแต่ละข้อไปไม่ถึง เดี๋ยวว่าจะหมุนเลยคิดก็คิดบารมีไม่ออก ใช่ไหมล่ะ หมุนบารมีไม่ครบสิบ คิดไปโดดไปโดดมาโดดไปโดดมากิเลสแทรกอีกไม่รู้เท่าไหร่ นี่คือความต่าง จริงๆไม่ได้เป็นแบบนี้หลักการจริงๆต้องหมุนบารมีได้ นี่แหละหลังจากได้นั้นก็ได้ตรัสรู้หลังมารพ่ายแพ้ไปก็ปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณก็เกิดขึ้นในวัน เพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกแล้วก็ได้ตรัสรู้นุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วท่านก็เสวยมุติสุข สี่สิบเก้าวันเจ็ดสัปดาห์ต่อมาพรหมอาราธนาดังกล่าวแล้วรับอาราธนาเสร็จแล้วก็ จาริกจาก โพธิมณฑลเพื่อไปโปรดปัญจวัคคีย์ และนึกถึงอาราลดาบทอุทกาดาบทสิ้นชีวิตไปหมดแล้วก็นึกถึงปัญจวัคคีย์ที่เคยมีอุปการะ แท้จริงปัญจวัคคีย์เนี่ยเป็นบุคคลที่ปรารถนาจะฟังธรรม หรือบรรลุท่านแรก งั้นท่านจาริกด้วยพระบาทเปล่าสิบแปดโยชน์ ปัจจุบันก็สองร้อยกว่ากิโลเนี่ย